ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา ทั้ง10โลกธาตุหมื่นจักรวาลเสด็จมาจากสวงสวรรค์ ทั้ง16ห้องช่องบนเทวัน อีก14ชั้นบาดาลอัญเชิญมา อัญเชิญองค์อินพรหมท้าวปักษา เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามยุบลบทโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชลดหลวงพระสวงคลัง ทั้งพญานาคปู่ศรีสุโธผู้มีฤทธิ์ ตราบทั่วทิศพระสุธาแดนอีสาน ตลอดทั้งปู่ฤาษีผู้ทรงญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยศักดา องค์มหาราชสามพระองค์ทรงจุติ องค์พระปิยมหาราชาสูร พระนเรศกอบกู้ชาติไทยทั้งปวง ตากสินสวงราชาไทยอัญเชิญมา พระยาครุฑยุทธนาคจงบังเกิด เสด็จเปิดธรณีพิธีบวงสรวง เทพเทวาอัญเชิญเถิดท่านทั้งปวง น้อมบวงสรวงครุฑเทวานาคาคี กาย วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กาย วาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเช มิ
ปฐมนาคา พระวิญญาวิษณุพระทรงศิลป์ เจ้าเมืองนาคิน ผู้ครองดินแดนวังบาดาล นาครา อนันตเสสา จอมราชาธิบดีปฐมแห่ง โลกาสันตานาคาผู้เมืองศรี โอแก่บารมี สักการะ น้อมเถิง ขอเพิ่งผู้เจ้านาคา พญาอนันตเสสา บอนฟ้า ตาสุเลือง ให้ความสุขสมข้ายาคง ได้เอสัน เจ้ายาอุสา นัน วันมัน หาเปล่าจ้า ที่สิทธิพระพรอันบอนทั่วทิศา เชิญองค์นาคา เจ้าพญา ปฐมวงศ์ แต่งตามประสงค์ยอขันปงอัญชุลี องค์แผ่บารมี ปุณณมีวจีวร สา พิธีถือสา เจ้าพญานาคราชตนใหญ่ ท่านทองสองงามเลื่อมใส ผู้มีใจรักษาศีลทาน ข้าจะน้อมไหว้หวานแต่งเอพานพร้อมบายสี คุณพาพลาถึงนี้ วันดีสีสีสุขวานจิตใจ ใส่เบิกบานนอนสวงการผู้กาสา ขอแก้ทองนาคา อนันตศีสาพลานัง
การบัดนี้สมควรบรบวนต่างล้วนสถา หามควงควบเทพนาคราอันเสินมาทั่วแดนทิศา เจ้ายาอุสา นัน ขายอคันมาลาเนื้อเสียนวันดีสีจันทร์มาเวียนผูกต่างเทียนเป็นน้ำอัน ยอปนยอด จำเริญคงค
แต่งถวย ด้วยมโนในคำนำทางแจ้งแห่งแล้วให้ใส่ซอง บุญนะมีให้คิดปองไหวต่อของของเขารับลา มา ดวงดอกไม้ มโนใจกายาใสซื่น ยืนพระบุญพลา ห่วมกันมาทำสร้างกรรมดี อยู่ยานาคานาคีขอบารมีนำคุณ
ลง
ต่อ
นางรำชุดนี้มาจากกรุงเทพเลยนะ ท่านใดที่จะตกรางวัลก็เชิญได้นะครับ นี่มาโดยตรงเลยมาจากกรุงเทพ ถ้าท่านใดสนใจนางรำจะไปรำถวายก็ติดต่อได้เลยนะครับ นี่ รับลูกที่ใช่ไหม รับลูกที่เลยใช่ไหม ท่านใดสนใจที่จะติดต่อไปรำถวายก็ติดต่อโดยตรงได้เลยนะและท่านใดที่จะตกรางวัลก็เชิญนะครับเดี๋ยวรำเสร็จแล้วเรียก ได้
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา
ท่านใดจะตก
รำเสร็จแล้ว
ใครจะตบดอก ปูว่างมันไม่ดัง